สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ป้าทัดก็จะพามากินค่ะ ไก่ย่างค่ะนี่ค่ะ ไก่ย่างค่ะ นี่เด้อทุกคน ไก่ย่างครึ่งตัวค่ะ ไปซื้อมาค่ะ บ่ได้ย่างเองค่ะ เลิกงานมาก็เลยจัดไก่ย่างกันนะว่า นี่ค่ะ น่ากินบ่คะ ไก่ย่างต้นอ้วน แล้วอันนี้ก็ก้อยหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ ก้อยหน่อไม้ ชุปหน่อไม้ ก้อยหน่อไม้ค่ะนี่ หน่อไม้เป็นเส้นๆ ค่ะ นี่ เฮาเอามาก้อยเอาค่ะ ก้อยคือจั่งก้อยเนื้อค่ะ ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีผักชีค่ะ ก็มีองุ่นค่ะ เอาไว้ล้างปาก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้กินกับไอ้ไก่อะค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะทุกคน นี่ นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ เห็นบ่ เออ ฮ้อนๆ อายทวนๆ อยู่ มาเด้อทุกคนทุกคน มากินนำป้าทัด เลิกงานมาค่ะทุกคนเอ้ย ก็เลยบ่มีคลิปลงก็กินคลิปกินนี่ล่ะค่ะ กินอยู่หน้าต่างค่ะ อากาศมันหนาวค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ มื้อหนึ่งมีสามฤดูค่ะ มีทั้งแดดออก ฝนตก ลูกเห็บตก แล้วก็หิมะตกค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็มืดอึมครึมก็ตกเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกนี่ค่ะ อยู่หน้าต่างค่ะ เห็นอยู่บ่คะ เนาะ ก่อนกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทัดทำคลิปต่อไปค่ะ เนาะ เมื่อยแต่ว่าก็บ่ท้อ แต่ว่าก็สู้ สู้เนาะทุกคนเนอะ สู้ๆ ค่ะ มาค่ะ มากิน บ่พูดหลาย ยายห่างกินแล้วค่ะนี่ ก้อยหน่อไม้แซ่บๆ ค่ะนี่ค่ะ หอม หอมผักแพว ผักแพวต้นน้อยๆ ปลูกเนาะ มันกำลังแตก มาเฮ็ดงานตื่นแต่ตี 4 พี่น้องเอ้ย เข้างานตี 5 ป่านนั้นว่าล็อกดาวน์เฮ้ยล่ะ ล็อกดาวน์งาน โอ้ย โรงแรมทุกคน โรงแรมเต็ม ไอ้แขก จากพวกนักการมงการเมืองไหมคะ เพิ่นมาประชุมกัน ทั้งอาทิตย์เลยเหรอคะ ห้องประชุมก็เต็มทุกห้อง มีแต่ห้องใหญ่ๆ เลย บรรจุได้ 500 คนค่ะ แต่ห้องประชุมน่ะ แต่ละห้อง โอ้ย หลายค่ะ ห้องโรงแรมทุกคน มันเป็นโรงแรมใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันแค่สี่ดาวนึงแบบว่า แต่ว่าหังใหญ่ค่ะ ห้องประชุมอีหยังเพิ่นใหญ่ ห้องแต่งงานจั่งซี้ เพิ่นก็บรรจุคนได้เป็นพันพุ้นค่ะ แล้วเพิ่นก็มีโรงนาโรงนู่นโรงนี่อีกค่ะ ให้ได้ไปแต่งไหมคะ เต็มค่ะ มาประชุมกันจั่งใดกระดากกระโดให้หยังวะ บ่จักว่าโรคระบาด ปานนั้นว่าให้อยู่ที่บ้าน แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยออกใบอันให้ข้อย ใบออกนอกพื้นที่หรือนอกออกนอกยามวิกาลจั่งซี้ไหมคะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นปิด9โมงถึงตี 5ค่ะ เพิ่นบ่ให้ออก ถ้าผู้ใดเราสิออกไปไสไปทำงานก็ต้องมีใบยื่นเวลาตำรวจเรียกตรวจไหมคะ เฒ่าแก่ก็ว่าเอาติดตัวไว้เด้อเที่ยตำรวจเรียกตรวจ เอาโชว์นี่ว่าไปไสนะ ถ้าตำรวจเพิ่นเรียกตรวจ มากินนำกันทุกคนเนี่ยฟ้าวกิน4 นาทีเหรอโรงแรมทั้งอื่นเพิ่นแบบปิดหมด นี่แต่โรงแรมทุกข่อย ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว เอาละ มันแต่โรงแรมทุกข่อยเฮ็ดงาน ต้องตื่นแต่เช้าไปเตรียมห้องประชุมพี่น้องเอ้ย พวกนักการเมืองพรรคการเมืองใหญ่ๆล่ะ เพิ่นมาประชุมหยังบุ ใครเนี่ยว่าใกล้พี่น้อง ยังเรียกไปเห็นใกล้หรอ เพื่อจะได้แต่ละคลิปก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ขอพี่น้องเบิ่งให้จบบ่ไปไสเพราะว่าเฮาลงแต่คลิปแหมพี่น้อง เพิ่นเบิ่งให้เวลาเฮาไปเบิ่งในหลังบ้านก็เบิ่งให้สูงสุดถ้าคลิปเฮา8นาทีจั่งซี้สูงสุดคลิปเพิ่นเบิ่งให้ก็แค่2นาทีค่ะ ก็ลงคลิปนี่ล่ะลงคลิปก็เอาชั่วโมงนำพี่น้อง พี่น้อง ไก่ มันหลุดแล้ว เปื่อยดีดี มันเป็นร้านแขกไหมคะเนี่ย ร้านขายไก่ กินอยู่หน้าต่างพี่น้อง มีดอกไม้สวยๆ มากินนำ มันหนาวพี่น้อง หิมะตก ติดลบอีกแล้ว สองมื้อหิมะตก ต้องได้เสื้อกั๊กพี่น้อง ให้ชุ่มเอง เปิดให้มันร้อน อุ่น แอร์ฮ้อน แอร์ฮ้อน สาบ้านเฮาเนาะ แอร์ฮ้อน เปิดเบอร์ 5 เลย <laughs> แต่ว่าฝรั่งนี่เปิด ฝรั่งเยอรมันนี่ประหยัดแท้เด้ ให้เปิดได้เบอร์ 2 ครึ่ง ไอ้คนเอเชียนี่เปิดจนจำพี่น้อง ให้เปิดจนจำนี่นะ นี่เพิ่น <laughs> เพราะมันคนเอเชียหรือคนต่างชาติไหม เฮาหนาวเนาะ แต่คนเยอรมันมันค่อยเปิดพี่น้อง ประหยัด เขาประหยัดพลังงาน ค่อยเปิดจำก็เลี้ยงเบอร์ 5 อยู่ ค่อยฮะ ค่อยลงมา ลืมเบิ่งให้หลายหลายหลายนาทีนี่เด้อพี่น้องเด้อให้ได้ชั่วโมงนี้เด้อพี่น้องเด้อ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  นั่นล่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าทัด thatawan Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจป้าทัดทำคลิปต่อไปค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ตูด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 